สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมนะครับที่นี่ร้านวุฒิ นนบุรีครับ บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณทุกรุ่นเลยครับ วันนี้อันดับแรกเลยต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยนาทมากๆนะครับที่ติดต่อเข้ามาขายนะครับเจ้า Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย นะครับแต่คันนี้แต่งเป็น ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โช้คคู่หรือรหัส ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี นั่นเองนะฮะ รถคันนี้สภาพโดยรวมสวยครับ ผมให้สักประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เก็บงานมาแล้ว นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยดีมากเลยระบบไฟใช้งานได้ครบเลย ปลายท่อก็โอเคเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะลองฟังเสียงดู นะครับรอบเดินเบาสนิทมากครับ มีตะแกรงหลังแต่ง นะฮะเนี่ยทะเบียนจังหวัดชัยนาทภาษีไม่ขาดต่อนะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โช้คคู่นะครับ บังโซ่ครบ นะฮะโช้คหลังแต่ง คันนี้รถมาเต็มจริงๆนะ ถือว่าสภาพโดยรวมสวยเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดรอบ สูงนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆครับสำหรับท่านใดมีรถเก่าๆจอดไว้ไม่ได้ใช้หรือว่าสภาพประมาณนี้ นะฮะทักเข้ามาขายทางร้านเราได้นะครับยินดีรับซื้อครับเบอร์ติดต่อวุฒินะครับเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ผมใช้อันเดียวกันเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง นะครับ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้และเจ้า Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย คันนี้ขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ